วันนี้เรามาที่ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เพื่อมาเยี่ยมชมทาวน์โฮมราคาดี ในโครงการคุณภาพจาก The Confidence ในเครือ Quality House The Trust Town Home รังสิต คลอง 1 ในโครงการมีสวนสาธารณะ บริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานดี ถนนภายในโครงการมีความกว้าง สะดวกสบาย พร้อมด้วยระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเดินทางสะดวกเริ่มต้นจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต วิ่งไปตามทางถนนรังสิตนครนายกประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบสาม วิ่งตรงไปประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ บ้านที่เราได้รับมอบหมายให้ดูแลทำการตลาดอยู่ในซอยหนึ่ง เมื่อผ่านป้อมยาม เลี้ยวซ้าย วิ่งตรงไปจนสุดทาง บ้านอยู่ในโซนที่ให้ความเป็นส่วนตัวมากกว่าโซนอื่น ในซอยมีบ้านประมาณหกห้อง หน้าบ้านหันไปทางด้านรั้วด้านข้างของโครงการ จึงไม่ตรงกันกับหน้าบ้านฝั่งตรงข้ามเหมือนบ้านในซอยอื่น ประตูหน้าบ้านหันไปทางทิศใต้ ซึ่งเป็นทิศที่รับลมตลอดปี บ้านมีความสูงสองชั้น หน้ากว้าง หก เมตร จอดรถได้สองคัน มีเนื้อที่รวม ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ด้านหน้าใช้กันสาดไฟฟ้า สามารถเปิดปิดได้ตามความต้องการในการใช้งาน พื้นชั้นล่างภายในปูด้วยแกรนิโตอย่างดี สภาพดี พร้อมผ้าม่านประตู หน้าต่างใช้ผ้าม่านบานเกล็ด บริเวณครัวมีเคาน์เตอร์ครัวสำเร็จรูป พร้อมอ่างซิงค์ และตู้เก็บของทั้งด้านบนและด้านล่าง ทางด้านหลังมีพื้นที่ว่าง เป็นที่วางแทงน้ำและปั๊มน้ำ ใช้เป็นลานสำหรับตากเสื้อผ้า ห้องน้ำชั้นล่างอยู่บริเวณใต้บันไดใช้สุขภัณฑ์อย่างดีจากทางโครงการ พื้นและผนังปูด้วยกระเบื้องเต็มพื้นที่ บันไดทางขึ้นลงใช้วัสดุอย่างดี มีความแข็งแรงปลอดภัย บนชั้นสองมีห้องนอนสามห้องและห้องน้ำหนึ่งห้อง พื้นชั้นสองปูด้วยลามิเนตซึ่งยังอยู่ในสภาพดี ห้องนอนเล็กทั้งสองห้องมีหน้าต่างขนาดใหญ่ ให้แสงสว่างและรับลมจากภายนอก พร้อมผ้าม่านอย่างดี ห้องน้ำชั้นสองใช้สุขภัณฑ์อย่างดีจากทางโครงการ พื้นและผนังปูด้วยกระเบื้องเต็มพื้นที่ เช่นเดียวกับห้องน้ำชั้นล่าง ห้องนอนใหญ่อยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้าน ด้านนอกมีระเบียงที่สามารถมองเห็นบรรยากาศภายนอก มีเครื่องปรับอากาศจำนวนหนึ่งชุด พร้อมเตียงและชั้นวางทีวี มีหน้าต่างขนาดใหญ่พร้อมผ้าม่านสองชั้น หากท่านกำลังมองหาทาวน์โฮม ฟังก์ชันบ้านเดี่ยว เน้นพื้นที่ใช้สอยในโครงการคุณภาพ ด้วยราคาที่ดีที่สุด ให้ความเป็นส่วนตัวมากที่สุด ในราคาที่สามารถหยิบจับได้สบายๆ ต้องทาวน์โฮมเลขที่ ห้า ซอย หนึ่ง ในโครงการ The Trust Rangsit-Klong 1 หลังนี้เท่านั้น